So guten Morgen aus Bangkok สวัสดีครับ ตอนเช้าวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว มีนาคมนะครับ zweitausendeinundzwanzig So liebe Grüße aus Bangkok สวัสดีครับทุกๆคนเลย วันนี้นะครับ เราก็จะมาเจอกัน แล้วก็ครูก็จะมาให้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกหนึ่งอีกหนึ่งก้อนนะครับ อีกหนึ่งข้อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะครับ แสดงความขอบคุณนะครับ ว่าเราจะพูดอย่างไรได้บ้างนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ มันมี Es gibt Unterschied zwischen wenn man sagt นะครับ มีความแตกต่างนะครับ ระหว่างถ้าเกิดเราพูดว่า ich bedanke mich dafür นะครับ ich bedanke mich bei dir นะครับ ถ้าขอบคุณเพื่อนนะครับ ก็จะเป็น ich bedanke mich dafür Entschuldigung ich bedanke mich bei dir ต้องมี bei dir ก่อนเนาะ bei บวก dativ ช่องอะไรนะ ช่องสามเนาะ ich bedanke mich bei dir dafür แปลว่าฉันขอบคุณ ฉันรู้สึกขอบคุณนะครับ bei dir ก็คือขอบคุณเธอนั่นแหละนะครับ แต่มันจะเป็นการพูดแบบที่แบบว่าเป็นเป็นแพ็กเกจแล้วก็เป็นแบบเป็นค่อนข้างที่จะเป็นทางการ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นรู้สึกว่าขอบคุณจริงๆนะครับ ลึกซึ้งขึ้นมาอีกนิดนึงระดับหนึ่ง ถ้าเทียบกับ ich danke dir นะครับ ich danke dir verb จริงๆคือ danken นะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษตรงที่ว่า I thank you ครับคือ thank you ธรรมดา แต่ถ้า ich bedanke mich มันเป็นสะท้อนขึ้นมาเป็น sich reflexive นะครับ sich bedanken นะครับ sich ตัวนี้ใช้ accusative นะครับ เพราะว่าเราพูดว่า ich bedanke mich นะครับ bei dir นะครับ bei เราขอบคุณใครก็ bei คนนั้น อย่างเช่น bei dir นะครับ ขอบคุณเธอนะครับ bei ก็คือดูนั่นเอง แต่ถ้าเป็น sie groß เราก็จะพูดว่า ich bedanke mich bei Ihnen Ihnen ก็ต้องเขียนด้วยตัวใหญ่นะครับ E H N E N ตัวใหญ่เป็น groß นะครับ แล้วถ้าเป็นเพื่อนหลายคนเราก็พูดว่า ich bedanke mich bei euch นะครับ bei euch นะครับ สเต็ปแรกนะครับ เราไม่ว่าเราจะขอบคุณใครนะครับ พูดได้สองแบบ ich danke dir นะครับ มาจาก danken เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเป็น sich bedanken เราจะพูดว่า ich bedanke mich ต้อง mich นะครับ ไม่พูดเป็น ich bedanke mir อันนั้นจะผิด ต้องใช้เป็น sich Akkusativ นะครับ เดี๋ยวครูจะมาบอกวันหลังว่าการผัน sich Akkusativ มันจะมีตารางยังไง ซึ่งไม่ยากมากนะครับ แล้วก็ sich Dativ ผันยังไงก็ไม่ยากเช่นเดียวกันจำเอาไว้วันนี้ก่อนว่า sich เนี่ยเป็น reflexive นะครับ เป็น verb ที่สะท้อนความรู้สึกภายในขึ้นมาของเอ่อของผู้พูดนะครับของประธาน ถ้าครูพูดว่า ich ก็คือของตัวครูเองนะครับ ถ้าครูพูดว่า ich bedanke mich นะครับ สะท้อนความรู้สึกภายในออกมาว่าครูเนี่ยรู้สึกขอบคุณนะครับ so พี่น้ำอย่าเพิ่งหลับนะครับ เพราะว่าวันนี้จะตั้งใจมาสอนเรื่อง sich bedanken กับ danken jemandem Dativ เนี่ย เพื่อจะมาพูดว่าวันนี้ครูจะมาขอบคุณพี่น้ำผ่าน ผ่านทางนี้เลยนะครับ ว่าส่งมะยงชิดมาให้ครู และเดี๋ยวครูจะมามาบอกว่ามะยงชิดนะครับ เป็นผลไม้ที่อร่อยมากเลยของของประเทศไทยนะครับ so Thailändische Frucht พูดอย่างไร เดี๋ยวขอให้จบตรงนี้ก่อนนะครับ Ich bedanke mich ก็สะท้อนความรู้สึกขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเรารู้สึกขอบคุณนะครับ รู้สึกขอบคุณ แต่ถ้า Ich danke dir ก็คือเป็นการบอกเหมือนกันว่าเราขอบคุณนะครับ มันจะเป็นแบบสั้นกว่า kürzer แล้วก็สามารถใช้ได้บ่อยมากกว่า ich danke dir ich danke dir แต่ถ้าเราอยากจะเน้นความรู้สึกแบบที่สะท้อนออกมาภายในนะครับ เราก็จะพูด sich bedanken ich bedanke mich bei dir นะครับ ich bedanke mich bei dir มีค่าเท่ากับ ich danke dir นะครับ แต่ความรู้สึกอย่างที่บอกคือมันสะท้อนมาจากภายในมากกว่า หลังจากนั้นเวลาเราขอบคุณใครเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพูดเสริมขึ้นมาว่า สิ่งที่เราขอบคุณเนี่ยมันคือสิ่งไหนนะครับ เราก็จะตามด้วยคำว่า für นะครับ für plus Akkussativ แน่นอน für เป็นคำเชื่อมบวก Akkussativ ช่อง สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราขอบคุณไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้ว อย่างเช่นเพื่อนถือของมาให้แล้วเราก็พูดว่าเออ für das Ding แล้วก็พูด dafür ได้เลย da บวกกับ für คราวนี้ไม่ต้องมีตัว r เพราะคำว่า für เป็น preposition ที่มีขึ้นต้นด้วยตัว f นะครับ ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระนะครับ ไม่ได้เกิดจากการ da สระอาชนกับสระอื่นๆ อย่างเช่น da กับ an กลายเป็น daran อันนี้ต้องใส่ตัว r ลงไป แต่คำว่า für สามารถใช้ได้เลยก็กลายเป็น dafür นะครับ Ich bedanke mich bei dir dafür ถ้าจะบอกมากๆ ก็ค่อยใส่ว่า Ich bedanke mich bei dir sehr herzlich sehr viel dafür นะครับ ถ้าจะจบให้สวยก็เอา dafür ไว้ไว้สุดท้ายนะครับ dafür นะครับ so หรือไม่ ich danke dir sehr viel ich danke ich danke dir sehr herzlich dafür ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเลือกเอาว่าจะพูดแบบไหนนะครับ ถ้าเขียนในจดหมาย ถ้าจะเขียนให้ยาวๆ เราก็สามารถพูดได้ว่า ich bedanke mich bei Ihnen dafür ถ้าจะไม่พูด dafür ก็จะเป็น für อย่างเช่นขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ แล้วก็จะพูดด้วยว่าเนื่องจากความช่วยเหลือเป็น die Hilfe นะครับ เพราะฉะนั้นกรรมตรงของมันก็ยังเป็น die Hilfe เราก็จะพูดว่าหรือเราจะเขียนว่า ich danke Entschuldigung ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Hilfe ทีนี้ für Ihre Hilfe คำว่า Ihre ก็ก็เป็นช่องสี่นะครับ มาจากคำว่า Sie Sie Ihnen Ihr ก็เป็นตัวใหญ่แล้ว Ich bedanke mich bei Ihnen Ihnen ก็คือช่อง สาม คราวนี้ในความรู้สึกถ้าเป็นครูนะก็คือมันมีทั้งช่อง สาม และมีทั้งช่อง สี่ เพราะฉะนั้นเลือกเอาถ้าพูดว่า ich bedanke mich bei Ihnen ก็จะพูดแค่ว่า für die Hilfe นะครับ แต่ถ้าบอกว่า ich danke dir für Ihre Hilfe ก็จะได้นะครับ บางทีมากไปมันก็จะดูแบบ เอ๊ะทำไมมันใส่มาทุกช่องเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ผิดนะครับ ถือว่าดีด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยสามารถพูดแล้วก็เขียน verb ที่เป็นเป็นแพ็กเกจนะครับ ก็คือ sich reflexive แล้วก็บวก preposition คือคำเชื่อม แล้วก็จัดการได้ถูกด้วยว่าบวกช่อง สอง หรือช่อง สามนะครับ แบบบวก accusative หรือว่าบวก dative นะครับ so ถ้ามีคนขอบคุณเราแล้วเราไม่เข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงขอบคุณเรานะครับ ขอบคุณทำไม ขอบคุณสำหรับสิ่งไหนนั่นเอง เราก็สามารถถามเขาได้ว่า wofür wofür bedankst ähm, wofür bedankst du dich bei mir นะมาขอบคุณฉันทำอะไรทำอะไร เรื่องอะไรนั่นเอง Kannst du mir bitte sagen wofür Bedankst du dich bei mir อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาขอบคุณฉันเรื่องอะไรกันนะครับ so คิดว่าน่าจะเรียบร้อยสำหรับ sich bedanken bei jemandem Dativ ช่อง สาม für etwas Akkusativ ช่อง สอง นะครับ ถ้าสิ่งที่ für etwas Akkusativ ช่อง สอง เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว เราก็ยุบเหลือแค่ว่า dafür dafür นะครับ เวลาถามเราก็ถามว่า wofür wofür มีคนถามคุณนะครับ พวก sich reflexive นะครับ หรือว่า verb ที่เป็น package ที่มาพร้อมกับคำเชื่อมทำยังไงให้จำได้ง่ายครูมี trick ไหมนะครับ trick ง่ายๆ ก็คือ หนึ่ง พูดบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ และเวลาจำอย่าไปจำเป็นแพ็กเกจให้จำเป็นคำถามนะครับครูแนะนำให้ถามว่าให้จำเป็น wofür จำเป็นหนึ่งประโยคที่เป็นคำถามแล้วเราจะทราบได้อย่างเช่น wofür bedankst du dich นะครับ bei mir อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะจำได้ว่าถ้าเป็นเราพูดว่า wofür เราก็รู้แล้ว für แล้วก็ bedankst du dich ก็แสดงว่า sich ตัวเนี้ย sich reflexive นะครับ sich bedanken ต้องบวกช่องสอง Akkusativ เป็น sich Akkusativ นะครับ bei mir อันนี้ไม่ยากนะครับ เนื่องจาก bei นี่เป็นคำเชื่อม von mit zu bei บวก dativ ช่อง สาม อยู่แล้ว bei mir bei dir bei Ihnen อย่างนี้เป็นต้น ครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะมาพูดให้ฟังว่าถ้าพอดีมีคนส่งมะยงชิดมาให้ครูกิน เพราะตอนนี้ in Thailand นะครับมะยงชิดกำลังออกนะครับ อร่อยมาก จริงๆก็แพงมากด้วย แต่ครูก็เนาะโชคดีมีผู้ใหญ่ใจดีก็คือพี่น้ำนี่แหละ ขออนุญาตขอบคุณผ่านสื่อเลยแล้วกันว่าส่งมาให้ที่กินที่บ้านนะครับ จริงๆก็ส่งมาให้เยอะมากเลยหลายมาหลายปีแล้วทำมาหลายปีแล้ว วันนี้ก็เลยจะหยิบตรงนี้มาขอบคุณหน้าไมค์นะครับ แล้วก็หน้าผ่านทางสื่อออนไลน์ แล้วก็จะได้สอนพวกเราด้วยเลยว่าคำว่าขอบคุณพูดยังไงนะครับครูก็จะบอกว่าพี่น้ำครับ Ich bedanke mich sehr herzlich bei dir für มะยงชิด ก็จบไปแค่นี้ ทีนี้ถ้าอยากจะรู้ว่ามะยงชิดคืออะไรมะยงชิดเนี่ยเป็นผลไม้ที่กำลังอินเทรนด์มากๆนะครับ ภาษาอังกฤษในในตลาดอังกฤษเขาจะเรียกว่าเขาจะเรียกอะไรมันเป็นลูกครึ่งระหว่างบ๊วยกับมะม่วง ทีนี้บ๊วยเขาเรียก plum นะครับมะม่วงคือ mango ถ้าที่อังกฤษนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษที่ไหนก็ได้เขาอาจจะเรียกมะยงชิดว่า plum บวกกับ mango เนาะก็จะกลายเป็นอะไรนะ plungo เป็น plungo นะครับเป็นอย่างนี้ต้น แต่ว่า auf Deutsch ของเรานะครับ Deutsch เราก็มีเรียกเหมือนกัน เราก็เรียกว่า Marianische ฟังดีๆนะครับมะยงชิดเรียกว่า Marianische Pflaume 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 สะกดยังไง เขียนด้วยตัว P ตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ แล้วตามด้วยตัว F นะครับ เหมือนกับคำว่ากระทะนะครับ หรือเหมือนกับว่าแพนเค้กนะครับ Pfannkuchen Pflaume สังเกตไหมครับคำว่า Pflaume เป็นเสียงสระเอานะครับ เพราะฉะนั้น P F แล้วก็มีควบกล้ำอีกต่างหากคือตัว L สามตัวแล้วยังไม่มายังสระยังไม่มาเลย สระที่ตามมาคือตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า คือสระเอาคือ R O นะครับเอาปากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอาทีนี้ Pflaume ก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนกับเราพูดคำว่าต้นไม้ ต้นไม้คือ der Baum Baum B R U M เช่นเดียวกันมะยงชิดจะเรียกว่า Pflaume Pflaume เฉยๆยังไม่ได้มะยงชิดนะ ถ้าอยากจะได้มะยงชิดต้องพูดว่า marianische Pflaume marianische Pflaume ทีนี้ marianische Pflaume เราสามารถบอกว่า thailändische Frucht เป็นผลไม้ของประเทศไทย หรือจะพูดว่า thailändische marianische Pflaume ทีนี้รสชาติมันเป็นยังไง รสชาติมัน süß süß นะครับ ทีนี้ก็จะบอกว่าเป็นมะยงชิดหวานของประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็น สี่ ตัวเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น süße thailändische marianische Pflaume. Noch einmal süße marianische Entschuldigung süße thailändische marianische Pflaume อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือมะยงชิดหวานของคนไทยของประเทศไทยนั่นเองนะครับ So พี่น้ำครับ Ich bedanke mich sehr herzlich bei dir für sehr sehr süße thailändische marianische Pflaumen. So อร่อยมาก ๆ เลย Das schmeckt mir sehr sehr gut นะครับ ส่งมาให้ทั้งสองครั้งแล้วต้องขอบคุณผ่านสื่อเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่น้ำ ขอบคุณครับ So พวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้มะยงชิดออกแล้ว หาซื้อได้นะครับ บางทีอาจจะต้องแบบพูดว่า เอ้ยมะยงชิดฉันชอบกินนะครับ Ich esse sehr gern äh, marianische Pflaumen อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่า die süße marianische Pflaumen จำเอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆต้องมีสองคำคือคำว่า marianische Pflaume หรือไม่ก็เป็น Pflaumen นะครับ เพื่อจะได้บอกได้ว่ามันเป็นมะยงชิดนะครับ เพราะว่าถ้าเหลือแค่ Pflaume มันจะไม่เป็นมะยงชิดนะครับ มันน่าจะเป็นพวกลูกพลัมนะครับ หรือไม่ก็แบบตระกูลบ๊วยประมาณนั้นนะครับครูคิดว่านะครับ so Alles klar. Ich glaube, das war's für heute. น่าจะเพียงพอสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง ใครช่วยเช็คหน่อยได้ไหมครับว่า ich bin nicht sicher ว่าวันนี้หรือว่า nächste Woche ปกติแล้วเราจะมีการเปลี่ยนนะครับ มีการเปลี่ยนนาฬิกาก็คือมีการหมุนนาฬิกาเพิ่มขึ้นมาถ้าเป็น in Deutschland แล้วกันพูดเอาใหม่ ที่เยอรมันจะมีการหมุนนาฬิกาเนาะให้ทางนี้หากินลำบากมากมันแพงด้วยใช่ ที่เมืองไทยก็ยังแพงมากๆนะครับ มันมีจำกัดนะครับ เห็นไหมล่ะครูแบบต้องรีบมาขอบคุณเลยเพราะว่าขับรถผ่านเนี่ยโหแพงจังเลยไม่กล้าซื้อ แต่ว่าพี่น้ำส่งมาให้ก็เลยได้กินฟรีซะเลยอร่อยด้วยขอบคุณลูกก็ได้กินนะครับแฟนก็ได้กินด้วย Vielen Dank นอกกันมาครับพี่น้ำอ่ะครูจะสอบถามว่าเรื่องของการปรับนาฬิกานะครับ ปรับจาก Winterzeit จากเวลาฤดูหนาวนะครับ ซึ่งเราจะมี Zeitunterschied zwischen Thailand und Europa oder Thailand und Deutschland sechs Stunden ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ เราจะมีเวลาต่างกันสำหรับ Winterzeit เราจะปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นเอ่อยา เราจะปรับเปลี่ยนให้เหลือ ห้า ชั่วโมงเป็น auf Sommerzeit นะครับ von Winterzeit auf Sommerzeit von sechs Stunden Unterschied äh, auf nur fünf Stunden Unterschied แล้วเขาจะทำยังไงเขาจะทำเมื่อวันเสาร์ครับ คืนเสาร์นะครับ um zwei Uhr ตีสองนะครับ เป็นวันคืนวันเสาร์ที่จะ auf Sonntag Am Samstag auf Sonntag, in der Nacht von Samstag auf Sonntag นะครับ เนื่องจากว่าพอตีสองของวันอาทิตย์เนี่ยปุ๊บเขาจะปรับนาฬิกาให้เป็นตีสามนะครับตีสามแต่ถ้าใครตื่นไม่ทันตื่นมาแล้วค่อยปรับนาฬิกาให้มันหมุนไปข้างหน้านะครับเขาเรียกว่า vorgestellt ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับอ่างั้นแสดงว่า nächste Woche น่าจะเป็น am achtundzwanzigsten März นะครับจะมีการ wir machen dann die Uhrumstellung oder die Zeitumstellung. Das heißt, wir stellt die Uhr eine Stunde vor นะครับ in Deutschland คือ vor นะครับพอ vor คือปรับไปข้างหน้า หนึ่ง ชั่วโมง แสดงว่าพอตีสองปุ๊บจริงๆ เวลาเป็นตีสองแล้วก็ปรับไปเป็นตีสามนะครับพอเกิดอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าเวลา in Deutschland ก็จะเดินเร็วขึ้นไปอีก หนึ่ง ชั่วโมง จากเดิมเวลา in Deutschland เดินตามประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยได้รับแสงอาทิตย์ก่อนอย่างตอนนี้ตอนเช้าแล้วใช่ไหมครับที่ in Deutschland ก็ยังเป็นกลางคืนอยู่ ตอนนี้ยังห่างกันอยู่ sechs Stunden แต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ am achtundzwanzigsten März ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไป ก็จะกลับมาเป็นใช้ Sommerzeit นะครับ เป็นการเปลี่ยนนาฬิกาเป็นฤดูร้อนนะครับ ก็จะเหลือ fünf Stunden so ก็น่าจะไลฟ์กันได้ง่ายขึ้นหรือยากขึ้นก็ไม่รู้กัน เดี๋ยวต้องคอยดูนะครับ ว่าเวลาจะตรงกันมากน้อยแค่ไหนสำหรับวันนี้ครูคิดว่าจะต้องไปแล้วนะครับ พี่น้ำบอกว่ายังไม่เปลี่ยนเวลาค่ะใช่ เพราะฉะนั้น nächste Woche นะครับ am Samstag auf Sonntag um zwei Uhr machen wir dann die Uhrumstellung eine Stunde vor นะครับ เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะเหลือแค่ ห้า ชั่วโมง ชั่วโมงนะครับ so ich bedanke mich bei euch allen heute sehr herzlich dafür นะครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามกันสำหรับวันนี้ แล้วก็จำเอาไว้นะครับ Deutsch lernen macht Spaß นะครับ สนุกแล้วก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆเรียน ค่อยๆเก็บไปทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด มันมีหลายเม็ดมากๆก็จริง แต่เราเก็บไปเรื่อยๆ เม็ดนี้ก็จะมาช่วยเม็ดข้างหน้าต่อไปนะครับ เรื่องนี้ก็จะมาช่วยเรื่องข้างหน้าต่อไปนะครับ แต่ให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือทำตาม เก้า ขั้นตอนที่ครูโพสต์เอาไว้ล่าสุดนะครับ ว่า เก้า ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ใช้สมุดหนึ่งเล่ม ใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้อย่างละหนึ่งนะครับ ฟังไปแล้วก็เขียนไปนะครับ มี เก้า ขั้นตอนเท่านั้นเราก็จะมี basic ในการเรียนภาษาเยอรมันที่ดี แล้วก็มีความเข้าใจที่ที่ที่พอสมควร แล้วก็สามารถที่จะไปเรียนในคลาสทุกๆคลาสเลยจะเป็นเมืองไทยจะเป็นเรียนกับครูอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ in Deutschland ก็ได้ in der Schweiz ก็ได้ in Österreich ก็ได้ สามารถเรียนได้ทำความเข้าใจได้ถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีนะครับ so ถ้ามีใครมีใครคำถามอะไรนะก็พิมพ์เข้าได้ตลอดเวลานะครับสองช่องทางนะครับที่จะติดต่อครูได้จริงๆมี สาม นะครับ เอาคร่าวๆแค่ สอง ช่องทางก่อนนะครับ คือทาง YouTube นะครับหรือไม่ก็ทางเพจของครูก็ได้ครับ ชื่อเดียวกันเลยคือ Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร เอาอ่างจุดกอไก่สระอำทอทงรแล้วก็มีชื่อย่อนามสกุลของครูในวงการการสอนภาษาเยอรมันคือ T D K S นะครับ อย่างตอนนี้ครูอยู่ที่ T D K S นะครับ so das ist sehr schön gemütlich hier แล้วก็มีสระว่ายน้ำ da hinten นะครับ พอดีรอลูกว่ายน้ำนะครับ ก็เลยมาไลฟ์สดนะครับ จะได้หายคิดถึงกัน แล้วก็จะได้ถือโอกาสขอบคุณพี่น้ำอีกครั้งผ่านสื่อนะครับ So vielen Dank. Ich muss jetzt ähm, sagen, auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. สวัสดีครับ ขออนุญาตไหว้มาเดียวนะครับ สวัสดีครับ